ทีมงาน
ใช่ยังให้บาป
เขาของเพลงไหน
โอ้ ไม่ได้
สวัสดีครับพ่อ
ของเพลงไหน สวัสดีครับ
ครับถ่ายคลิป
หน่อยต้องยอมรับความจริงได้แล้วล่ะแบบครอบครัวคนน่ะ
ฮะ เอาเพลงไหน
พ่อแม่ลูกแม่
หอบฝันบอ ฮะ มาสร้างผสมใส่ถ่ายไปเลย
ครอบครัวมันแม่อบอุ่นบ่ อบอุ่นข้างอยู่ลูก
สร้างผสมหักบ่ มันสิบอน เกะกะพี่จินบ่ จักแล้ว
เอาเกินแล้วก็ตั้งไว้นะครับ เอาเกินแล้วก็ตั้งไว้ทั้งเวที
เพราะว่า หอบฝันหอบฝันแล้วก็ลงมาได้แล้วก็พี่จิน
ว่าสองชั้น
จริงๆอยากมอบหอบฝัน หอบฝันเพราะว่าเวลาลูกร้องเพลงก็ให้ร้องแบบธรรมดากับพี่จินไง เรามอบหอบฝันก็ได้เพราะว่าหอบฝันเสร็จลงมาไง
พ่วงหน่อยไปพ่อก็ได้ตอนกับพี่จินอ่ะ
เออใช่เพลงอันนี้หอบฝันเด้อ เพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงสบายๆกับพี่จินไง
ประกันสิแบกไปเป็นบอ
ฮะ
ประกันสิแบกไปเป็นบอ
ก็แบกก็ทำมาก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ ก็หามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบอ่ะไปกับเสียรถนี่เหรอ
เดี๋ยว
นี่ยังไปผมเลยพ่อตอนเนี้ย
หอบฝัน
ไปเบิ่งไป
ฮะ
ไปเบิ่งไหนไปที่ไป
ออกไปแบบอลังการเลยเหรอตีลังกาปุ๊บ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 ไปเลยเหรอ
ผู้หามากันผู้หา มาก็ต้องรับผิดชอบ
เป็นพระเอกนักกินออกไปเลย
อาหารจะลูกเด้อได้มา200,000แล้วเอาไปตั้งหาล้าน
คำเบา
มาเทมาเด้อ
คำเบา
ไอ้ลูกพี่ไอ้ลูกพี่
เอิดมูมาหลายๆตัวบอก
เออ
เอิดมูมาหลายๆ
ขนาด ตบปับปับปับ
แม่เด้อ
มาตั้งปีเด้อ มาหลายๆเด้อ
เนี่ยปวดขาต้องได้ยืนขาเดียวแล้ว ยืนขาเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยปวดขา
จะไม่ได้ปวดคอจะเขา
ข่าวกูก็บ่ได้เบอร์ด้วยล่ะ กูก็บ่ได้รับการอากาศด้วยล่ะ
ไอ้ก้าเต้นไม่ต้องขวัญลงไอ้ก้าเต้นข้างเขาหอนได้หอนนึงแล้วแม่ไม่ใช่อาชิตารับแม่รับได้แม่เออแน่
แม่แก้มใส่
เขาเปิดหัวให้แล้ว
ย่ำแบกแม่
ประกันแล้วแบบ
หอบฝันหอบฝัน
ประกันแล้วแบบ
เอาหอบฝัน
เพลงไหน หอบฝัน
หอบฝัน
รักตสิทธิ์
ฮะ
หอบฝันเขาปฏิรักตสิทธิ์
เด็กกระสัง โลกอย่างเดียว พ่อหาล้านบ่เลย แล้วมันหักไปหลบเตียง เออ
ขอบคุณอะไรจ้ะ ไลฟ์อะไรไลฟ์สด
ใช่
พ่อใส่
อะไรน้ำใจน้ำใจ
อันนี้เบื้องหลังอะไร
โยก
แม่หน่อยแม่
ไปโหลดที่ไซนี่ ไปโหลดที่ไซ
บอกอยู่เนี่ย
ฮะ
นักถามมาหามาอยู่ใกล้ๆนี่ว่าท่าน
เขาก็ต้องพูดไป
แม่
อย่าเห็นว่าหลักฐานเพิ่มเป็นหลักฐาน
อะไรอะ
เอาอะไรพ่อเอกอยู่เล่นพ่อ
พ่อเอกอยู่นอนแกนอนอยู่ พ่อเอกเข้าคอก
พ่อพี่มอสจะไปเอาของ
แม่สมาชิก VIP เลยเนี่ย ไม่ได้เห็นแต่นอน
สู้เด้อสู้เขาเด้อ สู้เด้อ ไม่น้อยว่า จะไหลไรเด้อของเมื่อยแล้ววะ
แม่น้อยยังบ่เอายังเลยไล่ดูดูในเด้อ
เห็นมาโหลดใช่ไหม
ดาวเกิน
เอามาโลดบนนอนก็ได้3 มื้อ 3 คืน
รอดนะ
3 มื้อ 3 คืนบนนอนก็ได้
รอดนะ
อัน หายเมื่อยนะพ่อเนาะ เป็นอะไรหายเมื่อย มันตบเลยนะโมเลยมาหลายๆเด้อเป็นหลานสองหลาน คุณอ่ะ
เอามาเป่าเลย
อุ๋งอิ๋งถึงกับเฝ้ามาลัยเลยครับวันนี้
ขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับ
ประธานของเราก็พี่เตอร์
ขอบคุณพี่เตอร์ด้วย
เตอร์นะครับประธานใหญ่ แล้วก็ทุกคนที่โอนมาก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญในหน้าที่การงาน นะครับ
วันนี้ไอ้กันเต้เป็นคนเป็นหมอ
ไปรับกันตัว เจ้าซื้อตัวไปบอก
ขอบคุณ FC พลังเงียบเขาเด้อช่องยายไรลำเพลิน
ไม่ไร ปิดวงพ่วงละ500,000 15 ไร่เต็มเดือนหนึ่ง ปิดวงจะให้500,000
ไม่ได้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 
ฮะ ปาด ปาดชุดเหมือนกันเลยอ่ะ ลำเพลิน ลำเพลิน เหมือนกันเลย
ฝาแฝด
จะไปรอดใจดิ ไปรอดใจ มาหาว่าอยู่ไกลเดี๋ยวสัตว์ อ้าว หนูวัน หนูวันตั้งแต่ไปเพิ่งได้แค่นี้เหรอ
เนี่ย
ได้8ไปเองเหรอ
แนมไม่เห็น
ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะหนู ถามมาหาอยู่หม่องใด
ถามแล้ว
อยู่หม่องใด
ยางออกไปดี
ไปวะ
แต่ว่าอะไรเขาต่อขึ้นได้แล้ว
ฮะแมนแต่ว่า มันไปยากได้ป่ะเนี่ย
รถไฟแล้วคนหลาย
ไปหน่อยเด้อ ปาดเด้อ
หันหน้ามาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย
โอ้ โอ้ ตายตายบ่บัดนี้ ปาด
ไหวไหมล่ะ
สามคนเด้อสามคนเด้อออกไปเด้อ เบิ่งจิล่ะ
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนเนี้ย พอใจหลาย
500,000ปิดวงปิดวง ปิดวง ปิดวง
โอเคเพิ่นว่า
200,000
240,000 200,000
อ่ะขอบคุณกำลังใจ
3,500